ครับผม วันนี้ จะพามาทำการแก้ไข ก๊อกนะครับก๊อกน้ำนะครับมันอาการคือปิดไม่ไม่อยู่น้ำหยดตลอดนะครับ น้ำหยดตลอดนะครับปิดแน่นขนาดไหนก็แล้วแต่นั่นเห็นไหมครับน้ำมันหยดตลอดมันจะไหลอย่างนี้มันก็เปลืองน้ำ อ่าปั๊มอัตโนมัติก็เดี๋ยวตัด เลื่อยเปิดเลื่อยตัดเลื่อยนะครับเปลืองทั้งไฟเปลืองทั้งน้ำนะครับเรามาแก้ไขกันตรงนี้นะครับ นะครับมาแก้ไขก่อนก่อนที่จะไปซื้อนะครับความจริงแล้วมันแก้ไขได้นะครับโอเค เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนนะครับไปปิดน้ำแล้วก็ ไปปิดน้ำก่อนอันดับแรกเปิดทิ้งไอ้ไอ้น้ำเก่ามันไหลค้างอ๋อมันออกหมดแล้วเห็นไหมน้ำมันก็เลิกหยดอ่าไม่หยดหลังจากที่เราปิดปั๊มไว้จากนั้นเราก็มาไขตัวนี้นะครับไขตัวนี้ออกนะครับ อ่า ไขตัวนี้ออก นะครับ มืดนิดหน่อยก็น่าจะเห็นนะน่าจะเห็นนะครับอันนี้ให้ได้เห็นภาพเลยนะครับ อ่ะ นะครับก็ครับหลังจากถอดออกมาเสร็จนะครับถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยตัวนี้นะครับ ก็ เราก็มาเอาไอ้นี่ออกนะครับเอาหัวตัวที่ว่ากองฝุ่นหน่อยออกนะครับนี่นะครับ นะครับ นะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือ อ่ามี ไขควงนะครับมีไขควงแล้วก็ อ่าตัวนี้เป็นก้าน อ่าเป็นเหล็กอะไรก็ได้เป็นอเนกประสงค์นะครับอ่ะ แล้วก็สีที่ขาดไม่ได้ก็คือ กุญแจนะครับกุญแจ นะครับ อันนี้กุญแจที่ไขน็อตตัวนี้อยู่ที่น่าจะเป็นอยู่ที่เบอร์สิบสองนะครับ และตัวไฮไลท์ ก็คือนะครับ น้ำยาทาเล็บนะครับน้ำยาทาเล็บอันนี้ผมเก็บมานะครับเก็บมา ลูกสาว ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ทิ้งไว้ แต่มันใช้ประโยชน์ได้นะครับ นะครับแล้วก็สำลีแล้วก็เศษผ้ามีแค่นี้นะครับ โอเคจากนั้นนะครับ จากนั้น เราก็มาทำการ แกะตัวนี้นะครับแกะก๊อก นะครับ อ่านะครับเพื่อนๆ พยายามหานะครับบางคนถ้าว่าหา ใจร้อนก็คิดว่าตรงนี้มันปิดตายไม่ใช่นะครับมันเป็นแค่พลาสติกนะครับเราก็ใช้ไขควงนะครับมางัดตรงนี้ออกเพื่อจะไปเข้าไปเจอหัวน็อตนะครับค่อยๆงัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เราก็จะไปเจอหัวน็อตนะครับ เมื่อเจอหัวน็อตเสร็จนะครับเราก็ ทำการ ไขเลยเห็นไหมมันก็ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากนะครับ อ่ะไขออกนะครับ อ่ะไข นะครับ ไขออกนะครับ น็อตหนึ่งตัวแล้วก็ค่อยๆยกตัวนี้ขึ้นนะครับค่อยๆยกตัวนี้ขึ้นค่อยๆโยกค่อยๆงัดนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูในรูนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นลูกบอลนะครับเพื่อนๆเห็นนะแป๊บหนึ่ง นี่นะครับดูดูข้างในมันจะก็จะเป็นเดี๋ยวเอาครีม อ่า หมุนให้ดูนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันก็จะปิดจะเปิดเห็นไหมมันเป็นลูกบอลอยู่ นะครับมันเป็นลูกบอลอยู่เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับนั่นไง ก็ใช้ผ้านะครับแย่เข้าไปนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัวข้างในนี้นะครับ เนี่ยผมทำไปแล้วนะครับอ่านะ อ่าแววแล้ว ก็น่าจะแห้งแล้วนะครับอ่าทีนี้เราก็หมุนหมุนมาอีกด้านหนึ่งนะครับหมุนมาอีกด้านหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ นะครับคอยดูเห็นไหมครับ เราก็หมุนมาอีกด้านหนึ่ง นะ เดี๋ยวนะมือเดียว เห็นไหมเราก็หมุนมาด้านนี้นะครับด้านนี้ด้านนี้เสร็จพอเราหมุนมาด้านนี้เสร็จปั๊บ นะครับ เราก็มาทำความสะอาดเอาผ้าแย่เข้าไปอีกทีนึงนะครับ อ่านะ นะครับ ทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับก็เอาผ้า แย่เข้าไปนะครับ ทำความสะอาดตรงนี้ ให้มันแห้งให้มันสะอาดไม่ให้มี อ่าสนิมนะครับมันอุดตันอยู่ นะครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นะครับ หลังจากมั่นใจว่าแห้งแล้วนะครับนะครับก็ ใช้ยานะครับ ยาทาเล็บน้ำยาตัวนี้นะครับความจริงถ้าว่าก้านตัวนี้มันยาวก็เอาก้านตัวนี้ ทิ่มเข้าไปเลยนะครับอันนี้ตอนแรก ความจริงอะผมใช้ cotton bud cotton bud นะครับแต่ทีนี้ไม่รู้เอาหลงไปวางไว้ไหนหันซ้ายหันขวาก็ไม่เห็นนะครับ ขนไก่นะครับ <laughs> ก็ใช้ขนไก่นี่เลยนะครับก็จิ้มเข้าไปนะครับ จิ้มเข้าไปในน้ำยานะครับอ่าน้ำยาทาเล็บนะครับ จากนั้น นะครับ เราก็มาทาลงไปในนี้นะครับใน ในตรงนี้นะครับน้ำยาทาเล็บ อ่าหมุนหมุนหมุนตรงนี้นะครับทาเข้าไปนะครับ เยอะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทาเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ นะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอีกสักสองสามรอบนะครับ นะครับโอเคทาสักสองสามรอบ อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งค่อยหมุนนะ อ่าเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับมันมืด ก็ ทำไงดี มันมืดนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ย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 เข้าไปก็ใช้ ไอ้นี่นะครับ หมุนนะครับ หมุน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 ทาให้ทั่วอ่าผมเอาออกมาดูก่อน <laughs> อ่ามันมองไม่เห็นนะครับแล้วก็เอาลงไปนี่และจากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ จากนั้นกะว่ามันทั่วแล้วนะครับมันทั่วอีกฝั่งหนึ่งมันทั่วแล้วก็ใช้ครีมนะครับ ใช้ครีมนะครับจะเป็นครีมล็อกหรือครีมอะไรก็ได้เป็นครีมอเนกประสงค์ก็ เรา มาคีบตรงนี้ แล้วก็หมุนหมุนมาจนสุดแล้วครับแล้วก็หมุนมาฝั่งนี้นะครับหมายความว่า อ่าให้มัน ให้มันทำ อ่าเข้าไปติดนะครับให้มัน ทำให้มันเข้าไปติดรอบข้างครับผม นะครับหลังจากนะครับเอา อ่าน้ำยานะน้ำยาทาเล็บ อ่าใส่ไปเรียบร้อยแล้วก็มันแห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาประกอบกันนะครับก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมมันนะครับก็ใส่เข้าไปมันมีเหลี่ยมของมันอยู่นะครับ อ่านะครับเนี่ยใส่เข้าไป นะครับ ประกบเข้าไป นะครับ จากนั้นก็ ใช้น็อตตัวเดิมนะครับ ตัวของมันเองนะครับหมุนเข้าไป นะครับ อ่า แบบนึงนะครับ ก็ไขเข้าไป ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่น โอเค โอเค แน่นนะครับ ก็ใส่ลูกยาง ตัวเดิมมันนะครับก็ใส่เข้าไป นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ อ่าจากนั้น เราก็ ไปหมุนเข้าที่เดิมมันแล้วก็มาลองกันนะครับว่าโอเคไหมจะได้ผลหรือเปล่านะครับผม โอเคทีนี้ก็จะเริ่มมาประกอบนะครับเอา ใส่ตัวนี้เข้าไปเคาะน้ำออกให้หมด แล้วก็หมุนเข้าไปเลย โอเคหมุนเข้าไปเลย โอเค ครับจากนั้นเดี๋ยวไปเปิดน้ำแป๊บนึง เปิดปั๊มน้ำเรียบร้อยนะครับเปิดลองดูนะครับ เปิดลองดูเปิดลองดู โอเคน้ำไหลเอาปิด นิ่งสนิท เห็นไหมครับ ถือว่าโอเคได้ผล นะครับ สูตรนี้ ได้ผลนะครับ ก็ให้ อ่า พ่อบ้านแม่บ้าน เอาไปลองทำดูนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท ประหยัดไปตั้งเป็นร้อยนะครับ เพราะอันนี้ก็เกือบสองร้อยแล้วหัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม สวัสดีครับ